สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และการทำชานมว้าวๆสไตล์ไต้หวันที่มาพร้อมกับ Brown Sugar Jelly มาดูวัตถุดิบหลักเป็นผงชาดำ Tenju คือใบชาดำชนิดผงบดละเอียด ชาดำจะแตกต่างจากชาอื่นๆตรงที่กระบวนการหมักทำให้มีรสชาติพิเศษเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ รสและกลิ่นของชาค่อนข้างเข้ม อีกทั้งตัวนี้ยังพิเศษ blend ผสมชาจากอีกหลายแหล่งค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นและรสชาติสไตล์ไต้หวันที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เปิดถุงออกมาปุ๊บหอมชาลอยมาเลยค่ะ ยังไม่ทันผ่านน้ำร้อนเลยกลิ่นชาหอมชัดเจนมาก แล้วก็ลักษณะใบชาเป็นใบชาละเอียดคุณภาพดี วันนี้ลี่ใช้อุปกรณ์ French press นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้แก้วตวงชาหรือแก้วชงชาที่เราใช้ปกติได้เลยค่ะ ชั่งน้ำหนักผงชาดำ Tenju สิบ กรัม สำหรับแก้วขนาด สิบหก ออนซ์ เทใส่ French press ได้เลย ตามด้วยน้ำร้อนเดือดจัด หนึ่งร้อย องศาที่ สองร้อย มิลลิลิตร จากนั้นก็คนผสมให้ชาเข้ากับน้ำร้อนเล็กน้อย แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ต้องกดลงด้านล่างนะ อบชาเอาไว้ก่อน ยี่สิบ นาที ระหว่างที่รอชาจะพามาศึกษา detail ของ Brown Sugar Jelly Tenju กัน น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัม แต่ถ้าเกิดเราชั่งน้ำหนักเนื้อเปล่าๆจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิโลกรัม เป็นวุ้นคาราจีแนนสำเร็จรูปกลิ่นน้ำตาลทรายแดงค่ะ หอมแบบ Brown Sugar สไตล์ฟุ้งๆ มีส่วนผสมของสาหร่ายและบุก เด้งๆ เคี้ยวหนึบหนับอร่อยมาก ตอนแรกว่าจะชิมแค่ช้อนเดียว ไปๆมาๆคือชิมสองกระบวยเลย หวานกลางๆแบบกำลังดี พอครบ ยี่สิบ นาทีก็กด French press ลงไปด้านล่างให้สุดเลยค่ะ แล้วก็กรองน้ำชาให้ได้น้ำชาดำอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ไม่บีบเค้นมากไปกว่านี้แล้วนะคะ ตามด้วยครีมเทียม สามสิบ กรัม หรือไม่มีเครื่องชั่งก็ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะหรือ สอง ช้อนแกงก็ได้ค่ะ ใส่น้ำเชื่อม ยี่สิบ มิลลิลิตร ใครชอบหวานมากหรือหวานน้อยสามารถปรับที่น้ำเชื่อมได้เลยตามสไตล์นะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน สีของน้ำชาหลังใส่ส่วนผสมทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เตรียมน้ำแข็งแก้ว สิบหก ออนซ์ แล้วก็เทน้ำชานมลงไปได้เลย เพิ่มความน่ากินด้วย Brown Sugar Jelly ของ Tenju ค่ะ ใส่มากน้อยแค่ไหนก็ตามความสปอร์ตของร้านค้าได้เลยนะคะ ปิดฝาเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายได้แล้วง่ายสุดๆ ต้นทุนเฉพาะชาดำเนี่ย หนึ่งแก้วจะอยู่ที่ สอง บาทกว่าๆเองค่ะ ต่อกันที่สูตรหนึ่งเหยือกบ้าง ชั่งผงชาดำ Tenju ห้าสิบ กรัม ชงทีละแก้วอาจจะไม่สะใจนะคะ ชงเหยือกไปเลยค่ะ ใส่น้ำร้อน หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง ลิตร เทราดให้ทั่วๆใบชา คนผสมใบชาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ปิดฝาอบชาเอาไว้ ยี่สิบ นาทีเหมือนเดิมค่ะ ระหว่างนั้นก็ไปเตรียมส่วนผสมอื่นๆ พอครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว ใบชาก็จะอิ่มน้ำแบบนี้แล้วนะคะ เราก็กรองกากชาทิ้งไปเลยค่ะ ชาเราจะใช้ครั้งเดียวไม่ใช้ซ้ำนะคะ เพื่อสีกลิ่นรสของชาที่ได้มาตรฐาน จากนั้นก็ยกถุงกรองชาขึ้นมา กรองน้ำชาให้ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร พอค่ะมาเพิ่มความมันด้วยครีมเทียม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม คนผสมให้ครีมเทียมละลายเข้ากับน้ำชาดีก่อน แล้วเราก็จะมาเติมรสชาติหวานด้วยน้ำเชื่อม หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เช่นเดิมค่ะ ไม่ว่าจะชอบหวานมากหรือหวานน้อยกว่านี้ก็สามารถปรับน้ำเชื่อมตามฐานลูกค้าที่ร้านเราได้เลย เสร็จเรียบร้อยส่วนผสมก็น้อยทำก็ง่ายแถมต้นทุนก็ไม่แพงด้วย ทีนี้เราอยากได้แก้วไซส์ไหน อยากกินขนาดไหนก็สามารถเทใส่ได้เลยจ้า แล้วก็เพิ่มความฟินด้วย Brown Sugar Jelly Tenju วุ้นคาราจีแนนแบบหนึบหนึบเคี้ยวสนุกรสหวานกำลังดี สำหรับต้นทุนเจลลี่ หนึ่งช้อนโต๊ะจะประมาณ สาม บาทนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะใส่กี่ช้อน หอมกลิ่นน้ำตาลทรายแดง เคี้ยวสนุกสนุกกินคู่กับเครื่องดื่มชานม รสชาติสไตล์ไต้หวันต้นตำรับเลยค่ะ หรือถ้าใครที่ควบคุมน้ำหนักอยู่แต่อยากกินจัดแก้วเล็กไปเลยค่ะ จะได้กินแบบไม่รู้สึกผิด แก้วนี้ไม่เน้นอิ่มนะคะ เน้นหายอยาก แก้ว สิบสอง ออนซ์ น่ารักตะมุตะมิ เอาใจสายเด็กก็ได้นะแก้วนี้สามารถสั่งซื้อผงชาดำ Tenju และ Brown Sugar Jelly Tenju ได้ที่ช็อปสินค้าของ Tenju ทาง Shopee Lazada เดี๋ยวลี่จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ หรือจะแอดไลน์ไปสอบถามตาม ไอ ดี ที่พิมพ์ไว้ให้ตรงหน้าจอก็ได้ค่ะ หรือกดอัปเดตข้อมูลข่าวสารดูโปรโมชั่นได้ตามเพจที่ขึ้นตรงหน้าจอ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าเจอกัน